โอเคครับทุกคนสรุปไม่ได้นะครับ ก็ ตอนนี้เมมเต็มแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตสรุปเลยตรงนี้ลงไปนะครับ ตรงนี้ได้ทั้งหมด ห้า คะแนนนะครับ มาดูกันว่า จะเพียงพอต่อการชนะหรือเปล่า เรายังไม่ได้สรุปนะ เป็น สี่ร้อยสิบ ต่อ สี่ร้อยสาม นะครับ เพราะฉะนั้นขวามีสิทธิ์โดนได้มากสุด เจ็ด แต้ม ฝั่งนี้เท่าไหร่ เก้า เก้า สองแต้ม สี่ศูนย์ห้า ต่อ สี่หนึ่งศูนย์ ครับ ขวาเป็นฝ่ายชนะนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าลงไม่ได้ ห้า คะแนน ในมือจะเพิ่ม สาม ก็น่าจะแพ้นะครับทุกคน ดูแล้วน่าจะแพ้นะ ดีที่ลงได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันครับ สำหรับคลิปหน้า บ๊ายบาย